อ่าก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็เลยอ่าพาน้องกบนะครับออกมาอาบน้ำเล่นน้ำให้ได้รับอ่าได้รับแสงแดดได้รับลมบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่ามีกบใหม่เพิ่มเข้าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวหาที่นั่งแป๊บนึง ครับก็พวกนี้ก็เป็นชุดเดิมนะครับผม African Bullfrog แล้วก็ต่อมาก็เป็น Horned frog นะครับ ที่อยู่ในกระบะแต่พวก bullfrog ก็คือผม คิดว่าอ่าเอาลงก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าได้เปิดแล้ว นี่ เป็นชุดเล็กนะครับเป็นชุดอ่า ราคาประมาณ พันสามร้อย ถึง พันห้าร้อย ประมาณนี้ ชุดนี้ ก็สบายๆครับเป็นวันหยุดเนาะแต่ก็คือลุกมาทำการบ้านตั้งแต่เช้าแล้วแหละ ปวดหัวเหนื่อย คิดไม่ออกสมองตัน <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาอะ อาหารเต่าก็ให้ไปแล้ววันนี้เอากบมาเล่นน้ำดีกว่า เป็นการผ่อนคลายนะครับผม เป็นธรรมชาติบำบัดเนาะ เอากบมาเล่นน้ำอาบน้ำเราก็นั่งดูเขาเล่นน้ำ เวลา ทำการบ้านหรือไม่ก็เรียนทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ย ผมจะชอบมาเล่นกับสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นน้องใหม่นะครับผมเพิ่งได้มาใหม่ อ่าเป็นกบ Horned frog นะครับสีช็อก ช็อกโกแลตแต่ว่าเป็นช็อกอ่า อ่อนๆหน่อย ว่าจะเอามาทำสีใหม่ แล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็สีส้มเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเอาไปพร้อมกันเลยดีกว่า อึ๊บ อย่าตกนะเว้ย เฮ้ยจนได้เอ้า ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปพร้อมกันเลย กบพวกนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับไม่กัดเลยนะเห็นเขาบอกว่าของบางคนมันกัดแต่ของผมไม่กัดนะ มันก็อยู่ที่คนเลี้ยงหรือเปล่าน่าจะเลี้ยงโหดหรือเปล่าให้กินสัตว์เป็นๆอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เดาเอาเหมือนกัน แหมภาพนี้นะครับผม เป็นภาพที่ ที่คนเลี้ยงกบหลายๆคนอยากจะเห็นนะครับ หรือว่าคนที่ใฝ่ฝันอยากจะเลี้ยงกบนี่คืออยากจะมีไว้ในครอบครอง คืออยากจะเห็นภาพนี้ด้วยตาตัวเองมาก เพราะว่าคนที่เลี้ยงกบนะครับ เขาจะชอบเห็นกบว่ายน้ำนะ กบเวลากบกินอย่างเงี้ย กินเหยื่ออย่างเงี้ย เขาจะชอบดู เอาอาหารมาป้อนเข้าปากอย่างเงี้ย ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับผม เป็นไง ดุกดิกดุกดิกเลย เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปนะครับผม เป็น อ่า Budgett'sFrog นะครับ พวกนี้ก็ได้มาใหม่เหมือนกันนะ งอกมาเรื่อยๆนะครับผม ผมอ่ะ มีงอกมีเพื่อนๆมาขอแบ่งก็แบ่งเพื่อนๆไปด้วย ก็มีเยอะเหมือนกันที่แบ่งไป แล้วก็มีงอกขึ้นมาเรื่อยๆด้วย ก็คือแบ่งเพื่อนๆก็คือผมซื้อมาในราคาสมมุตินะ พันหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็มาขอแบ่งพันหนึ่ง ซึ่งค่าส่งก็ร้อยหนึ่งแล้ว ผมก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็แบ่งๆกันนะ บางทีอะ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ต้องรอ รอผสม ผสมได้ อ้าว โดด โอ้ ดี ดีนะที่ไม่ลงพื้นอ่ะ ไม่งั้นเรียบร้อย อันนี้เป็น African Bullfrog นะครับผม ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้อาบน้ำเลย นี่เห็นเปล่า เวลาตัวใหญ่มันว่ายน้ำนะ ดูหน้าเกรงขามมาก <laughs> ดูมัน ดูมัน เท่นะ ตัวนี้เท่นะ สายพันธุ์เดียวกันกับกบอัญเชิญของนารูโตะ กามะคิจิ แล้วก็กามะบุนตะ เหมือนกันเลย เข้าไปดูแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า แล้วผมโม้นะเมื่อกี้ผมโม้ อ่า ก้นกบ ดูก้นกบ พุงอย่างใหญ่เลยนะ ตัวหนึ่งจำศีลไปแล้วตัวหนึ่ง ตึ้ม โอ้โห ขาหลังมัน หน้ามาก หน้าต้มยำมาก <laughs> น่ารักนะครับ น่ารัก ก็แล้วแต่คนชอบนะเนาะ ชอบแกล้ง ชอบแกล้ง เนี่ยผมชอบดูมันว่ายน้ำอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูพวกนี้พวก บัดเจ็ตนะครับผม เอ่อ ถ้าเกิดว่าในกล้องนะครับ มันย้อนแสงหรือว่าแสงมันจ้าเกินไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าใช้กล้องโทรศัพท์นะถ่ายนะ นี่มันดุกดิกดุกดิก ครับก็สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงกบ Horned frog นะครับผม ก็คือกบ Horned frog เป็นกบที่น่าแนะนำมากนะครับ เพราะว่าเป็นกบที่หนึ่งสีสวยราคาถูก เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับผม ลูกออสนะครับผมซื้อมาล่าสุดนะ ผมลองเอามาเลี้ยงดูตัวละร้อยเอง แต่ถ้าให้คุ้มหน่อยก็ผมแนะนำให้เอาตัวละห้าร้อยขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไซส์นั้นคือก็คือเขากินแล้วกินเยอะแล้ว เราป้อนได้แล้ว คือเขาฝึกมาแล้วครับ ร่างกายก็แข็งแรงแล้ว ก็คือแนะนำไซส์ประมาณห้าร้อยบาทขึ้นไป ก็คือเลี้ยงรอดแน่นอน ถ้าเราเลี้ยงเขาอย่างสะอาดแล้วก็ ปลอดภัยให้เขากินใน อ่า ไม่ให้เขากินเยอะเกินไปอะครับ ให้กินแบบพอดีพอดี อ่า สวยงามนะครับภาพนี้ <laughs> ครับก็ตัวนี้ Budgett'sFrog นะครับ โอ้โห ดูมันเหยียด มันเหยียดเต็มที่เลย ดูมันเหยียด แหม น่าแกล้งมาก ก็ตัวนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นนะ ผมซื้อมาแปดร้อยเลยนะ ค่อนข้างแพงนะครับผม ตัวเล็กนะ ตัวนี้เริ่มใหญ่ เริ่มโตขึ้นมาแล้ว แย่ตูดมัน ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย อย่าไปใกล้กันนะเว้ย เดี๋ยวมันงับนะครับผม เดี๋ยวมันงับกัน นู่นตัวใหญ่ ดูชอบดูนะครับ กบตัวใหญ่ว่ายน้ำ มันขี้หรือเปล่าวะ กบขี้หรือเปล่าเนี่ย ช่างมัน <laughs> เนี่ยพวกนี้มันขยันมากเลยนะ เอาลงน้ำปุ๊บคือว่ายน้ำตลอด หรือว่ามัน ขามันสั้นหรือเปล่า มันยื้อไม่ถึง <laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม